นี้แล้ว
เมื่อไหร่เทียบอย่างนี้ระบาดที่นี่ครับแล้วแต่
หมดแล้วก็
ก็แบบนี้ขึ้นสีเสียบเยอะ
อินเดียว่านี่
ไม่ต้องกินข้าวกับไข่เจียวบ่
ไม่ลอยบอกขอผ่าน
ยังว่างจ้ะบ้างยังยี่
ฮะ
ถ้าใส่อะไร
มันห่อนก็เอาใส่จ้ะ
คือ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 แล้วคือแล้วคือแล้ว
เออ
ปูมาเลยครับ
โอ้ยแต่แต่ไข่เจียวก่อน
เปล่ายิ้มเมื่อกี้
จะถูกยิ้มเลย
ถึงรถยิ้มเดียว
ไม่ต้องพูดได้
ไม่ไหม
ค่อยๆค่อยๆพลิก เออ นั่นแหละ
โอ้ยตะกันลูกในตัว
เอ้ยเป็นแฟนอยู่ได้ล่ะ
นั่นแหละเดี๋ยวนั่นแหละ เตรียมจานมาไว้จ้ะ จานอยู่ใส่
จานนี้มาครับ
เดี๋ยวจาน
มาน้องมาเลี้ยงน้องลามโนลาทอดไข่
อันนี้อุ้งอิงทอดไข่ครับ
ทอดทอดไม่ใหม่
ไม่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 
ได้ล่ะ
อ่ะ
พอดีละ
เองเลยใส่เอง
พอดีละมีมีคนชิมแล้วมีคนชิมแล้วคนนั่งทานแล้วโอ้
ให้ให้พระเอกซิมเนี่ยพันวะ
เดี๋ยวพ่อจิตาซิม
เคียงกันเนาะ
บริการไทย
นี่นี่มีผู้นั่งทานเนี่ยนี่ผู้นี่ซิมก่อนหมูเลยเนี่ยเสิร์ฟเสิร์ฟพอได้เสิร์ฟพอได้เสิร์ฟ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 โอ้
โอ้ชาวเป็นยิ้มขึ้นที่พุ่มใจได้ยิ้มมือหน่อยเนาะ
ทอดไปเลยพ่อไปกินเลย
ป้ามันก็กินไข่เจียวเสียบปะนี่
จริงใจได้ไหม
ใจ
แต่ว่ากินมาคักเติมว่าแต่ไข่เจียวเนี่ยโอ้โหนี่ใหญ่เลย
โมเมนดอกพ่อยังไม่หย่องล่ะ
ยี่ลีผู้ใดมาชิมเบิ้งที่หลังผู้ใดมาชิมเบิ้งมาแม่
เคยกินแต่ตำบักหุ่ง
เออ
เออ
จิ้มมัน
เบิดอยู่หันปะ
แม่บบูหย่องเข้มมาใส่มาจ้ะ
บ่เห็นชิมแม่ไม่แก้ม
มันห่อนอยู่
อ๋อก็กินร้อนๆไปเนาะ
ไปกินก่อนมาแม่ดีมากนะ
มันคือจืดเลย
ปรุงบัวล่ะ
พ่อกันอยู่บ้านนี่ยังก่อพ่ออีกหมดเลย
เปลี่ยนเรื่อง
บ้านทุ่งชัย
ฮะ
ทุ่งชัย
อบตทุ่งชัยป่ะ
อบตทุ่งชัยอุทุมพร
อบตทุ่งชัยครับอุทุมพรพิสัยด้วยพี่น้องครับขอบคุณเลยครับ
เปลี่ยนเหลียงไว้สิ
เดี๋ยวไปลีมาลองคุณเลย
กิน
เดี๋ยวไปไอเอา
ไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในสามโลก
อืม
ได้พี่น้องเนาะ
บอ
เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครึ่งชั่วโมงถึงจะบอกยังเว้ย ครึ่งชั่วโมง นี่เจ้าคนเนาะ
เออเนาะ
นอนน้องเนกับอะไร
ไข่เจียวหน่อไม้ จำเจียวกับปีกไป
แล้วก็พี่เอ็นพระเอกตำมันเศร้า
พ่อเฮ็ดกิน
แม่น
รสชาติ
ขนาด
เฮ็ดแบบบ่บ่บ่ซิมเลยน่ะ
ขนาดเพิ่นว่าขาดถุงน้ำหน่อยนึงเนี่ยน่ะ
เออเออ ให้กินกันสามคน
ยังสิมัดถ้วยแล้ว
เบอร์ของอันนี้กัน ไม่เก่งไม่เก่งไม่เก่งทำไมหนึ่งกับบ้านบ่
กี่ชั่วโมงคะ
ตีเป็นห้าสิบนาทีตีเป็นชั่วโมง
พี่แก้มเดินทางเลยป่ะเนี่ย แม่นจ้ะเราเราเดินทางเลย
ห้าสิบสามกิโล
คอยไปตุลอยตุลอยตุลอย
จ้างเอารถแก้มไปดินั่นเลย
แม่นจ้ะ
ไกไปหาอยู่งานรถก่อน คำบัดนี้แล้ว ไม่ต้องรอ
ไปน้ำกันก็ได้ให้ไปน้ำยูว่าไปน้ำไหน
เออก็ไปน้ำกันนี่แหละ
หิวน้ำตลอด
ไม่ใช่ก็ได้หรอก
พ่อเอกไปทางใดจ้ะ
ส่ง
ไปทางวังหินหมดเลย
ไกลบ้านหรือเปล่า
อืม ผ่านทางนั้นพอดีเลย
ขับทางกับแวะส่งหลาน
เอาไม่ต้องไปวังหินเลยเหรอ
ฮะ
มันไกลกว่าวังหินเหรอ
มันมีทางลัดไปค่ะ
มีทางลาดวังหินอยู่
มันมีทางลัดวังหินไป
ลากินเขาแล้วดิลา
หลายยี่ห้อเลยทีละหลายนี่
ไม่ได้ไปที่มาจากโคราชเดินมาจากกรุงเทพ
ไอ้สิไปเก็บเอาไม่ดอกลา
กินกินมาเดียว
เอาไหน
เด็ดมาเดี๋ยวนี้
หุ่นอ่ะกกอยู่กลางทงอยู่กลางไหหน้าน้อยบอกไง
ไอ้กอบเราเด็ดมา
เหยียบ
มื้อเช้าเด็ดเอาอยู่หมอง
เหยียบว่าเป็นสอง
ไก่ไก่ห้างมิมแล้วอายเอ้ย
มืด
จังน้อยใหญ่
เปล่า
มันจะบ่มีผู้กินน้ำกับเบิดไต
ไฟอย่างใหญ่เลยนะ
ญาติ
เฮ็ดแก้วอันปลาแดกได้ไหม ท่านนั่นหอมลงแซ่บว่าซั่น แซ่บ
ไปสามกิโล
มันไปกินแกงน้ำใหม่ดิ
น้ำใจเป็นไร
เออ กินดีดิ
แซ่บมาก
กินแกงน้ำใหม่กินแกงดี
ไปเก็บไม่หน่อยตะวัน
เคยกินดีดิ
มันเจ็บไหม
มันสิแพ้รุ่นหน่อยอีกว่าซุ้มสูงคุ้ม เคยมีความ
มันมันมีลูกปลาเออมันมีปลาที่กินลูกมันได้
ไม่ได้เดี๋ยวออกมาแพ้อยู่มันต้องไปอยู่ข้างนอกไง
มันต้องมาอยู่ข้างนอกที่ไม่มีปลา
อ๋อมันก็เลยออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปแพร่พันธุ์แต่ว่าโดก็บอกว่าให้มันกลับบ้าน
เออ
บ่สิเฮ็ดไอ้สร้างเรือนหอให้มันแพ้อยู่
ไม่งั้นต้องตีกระชัง
แต่ว่าเราต้องคุยกับโดให้เข้าใจก่อนว่า นี่คือที่ที่ให้กบอยู่นะ ไม่ใช่ว่าให้ไล่ลง
บ่ต้องให้โดไป
ไปลงสา
ถ้าโดบ่ไป
คือโดมีหน้าที่ไล่ลงสามันมันกัด คนซื้อน้องกับไรอีหลี
กระโดดบ่ไปเฝ้าเดี๋ยวนก
คือคือกบโดดออกมานิดนึงมันไหลกูไผ่ลงไปเลย เขาง่ายกับอะไรมันขุดออกมาลงน้ำมันว่ะ อีหลี
นี่เด้เห็นแล้ว คุณแห่เลยนี่เอามือจับก็ได้
เดมือลงไปมันโดดขึ้นมาเลยเหรอโดดมาแตะมือเลยเหรอ
กระโดดกัดเลยแหล้ว
มันโดดมาแปะมือเลยมันเดมือขึ้นมาแปะเลย
อันตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ที่
ตัวรุ่นไหนแน่
จงไปกินง่ายๆอีกว่าจับ
บ่กินต่ออยู่
Cool, very cool. ก่อนครับ
เอาพันจบเลย
คำแล้วครับ นกกระเวาห้องนะ จะได้เดินทางอบตทุ่งชัย อุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษอีกแล้วครับ
ฝีมือลูกสาวเนี่ย เอาละเอ้ยอีปอดละเออ
เอาเด้อบี
เออเอาเรื่องบีเส้นเป็นไหน เป็นไหน
ไปแบบนี้ละ
เฮ้ย
อืม ฮะ อันนี้เป็นบางคน
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ สวัสดีครับ